โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved on Mobile กันในโหมดบูตอนนะครับผมนะ โอ้โห และตอนนี้นะครับเราจะไปจับเจ้า Ankylosaurus กันนะครับ อ่าฮะก็คือไอตัวที่เขาใช้ไว้ฟาร์มเหล็กนั่นแหละฮะ ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปจับกันนะฮะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้ก็คือผมกำลังมุ่นอยู่กับฟาร์มอยู่นะคือ คือตอนเนี้ยคือเราจะปลูกฟาร์มตรงนั้นอะทุกคนเห็นปะ อ่าฮะ ต่อฟาร์มแบบโคตรเท่อะครับน้องๆโอเคหลังจาก part ที่แล้วที่เราได้ไปจับเจ้านกอาร์เจนทวิตกันนะ ซึ่งก็ได้มาจำนวนเลเวลหกร้อยห้าสิบสองเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเลเวลที่เยอะมากๆเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้า เอ่อเจ้าอาร์เจนนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปจับหมาป่าเมื่อไหร่ฮะเราจะไปลงถ้ำเยตีเพื่อที่จะไปเอาชิปของหมาป่าเอามาชุบกันนะฮะ อ่า และชิปของหมาป่าที่เราจะเอานะจะต้องเวลเจ็ดร้อยขึ้นไปนะ คือถ้าเราจับหมาป่าที่เวลเจ็ดร้อยขึ้นไปนะฮะ เวลาเรา taming ได้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราให้ kibble นี่มาชอบแล้วจับรวดเดียวได้เลยเนี่ย เลเวลเราจะได้มาถึงเลเวลหนึ่งพันเลยนะครับผมนะ คืออันนี้ผมไม่ได้เวอร์นะฮะ แต่มันคือเรื่องจริงนะ สายนี้ไม่ห้ามพลาดเลยนะทุกคน คืออันนี้คือผมอยากจะบอกว่าคือมันมันมันคือเรื่องจริงนะ อ่า ซึ่งในโหมดบูตอนนะครับเลเวลไดโนเสาร์เราจะตันอยู่ที่เวลหนึ่งพันนะครับ แต่ว่าแค่เวลหกร้อยเจ็ดร้อยก็ถือว่าโหดแล้วล่ะสำหรับไดโนเสาร์ในโหมดบูตอนเนาะก็ที่จะ ก็จะสามารถฆ่าไททันได้แล้วครับ คือ การฆ่าไททันมันไม่ได้ยากเลย แต่ว่านะครับเราคือเราสามารถเอาอาเจนตัวนี้นะที่เวลหกร้อยห้าสิบสองเนี่ย สามารถเราเอาเออตุ้ยกูจะพูดเหี้ยอะไรของกูเนี่ย เราสามารถเอาอาเจนตัวนี้ไปฆ่าไททันได้ เออ และอาเจนตัวนี้คือสีสวยมากเลยนะ ตอนนี้คือไดโนเสาร์ของผมเนี่ยก็มีถึงเก้าตัวแล้วเนาะ เดี๋ยวอีกไม่นานเราจะมาจัดระเบียบวินัยของสัตว์ที่บ้านเรากันนะครับ แล้วตอนนี้คือเมื่อไหร่กูจะนอนได้วะเนี่ย คือตอนนี้คือสายที่ผมจะไปจับเจ้าแองคิโลเพราะว่าตอนนี้คือ คืออะไรรู้ไหมครับคือตอนนี้เหล็กผมอะแทบจะไม่มีเลย แล้วทุกอย่างคือแบบหนังอะไรพวกนี้คือผมมีหมดแล้วไง คือเราขาดแค่เหล็กนะ คือเหล็กแบบ คือเหล็กมันมันน้อยเกินไปอ่ะ ผมไม่เคยเล่นเกมอาร์ตแล้วเหล็กน้อยขนาดนี้มาก่อน อันนี้อันนี้มันน้อยเกินไป อันไหนนั้นเราก็ไม่ต้องเอานะฮะ เราจะเอาแค่ค่าสักไอ้นี่เยอะๆเท่านั้นนะ คือหลังจากที่ผมจับพวกนี้มาได้เนี่ย ผมบอกไว้เลยนะว่าผมจะกลายเป็นคนที่รวยเนื้อเน่ามากๆ คือเนื้อเน่าอ่ะจะเป็นเนื้อที่เราจะรวยมากแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเรามีไอ้พวกเหี้ยนี่นะ อ่า ไป หลังจากที่วันนี้เราเพิ่งลงคลิปเกมเล่น Roblox map The Mimic ไปนะที่ผมมาลงสองคลิปก็เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไม่ได้ลงคลิปก็ผมก็เลยต้องมาพวกวันละสองคลิปไปเลยนะเพื่อชดเชยที่พรุ่งนี้เราไม่ได้ลงเนาะหรือว่าถ้ามีเวลาเราอาจจะลงก็ได้นะครับ เข้าใจตรงกันนะฮะ โอเคเราจะออกเริ่มออกเดินทางกันตอนนี้แต่ ผมลืมอะไรบางอย่างก็คือ ขอตัวเข้าโดโดเด็กก่อนนะฮะ เพราะว่าผมจะไปดูว่ามันชอบกิน kibble ของตัวอะไรนี่แหละคือแทนที่กูจะดูให้มันเรียบร้อยหน่อยนะ เออแต่ว่าตอนนี้คือผมขออนุญาตมากินเลมอนก่อน อาหารเช้าอะคือเลมอนนะที่เราต้องเอาแล้วกูก็มีแครอทนี่หว่าโอเคเดี๋ยวผมขอตัวเข้าเว็บโดโดเด็กแป๊บนึงนะครับ โอเคทุกคนหลังจากที่เราไปดูกันนะฮะก็ผมก็ได้รู้ว่ามันชอบกิน kibble ของเจ้า ของเจ้าดิวโลนะฮะ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นบ้านก่อนเดี๋ยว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  เอ้ย กูวิ่งไปไหนของกูเนี่ยเอาบ้านอยู่ฝั่งนู้น คือถ้าตอนนี้คือถ้าทุกคนมองไม่เห็นนะผมขออภัยจริงๆนะ คือแบบมันจะมองเห็นยามอะ แต่ก่อนนะเราขอไปซื้อคลิป Ankylo ผมว่าผมจะเจ็บเอ้ยไม่ใช่เจ็บดิผมจะจับสักประมาณไม่ร้อยหกสิบนะเพราะผมเอามันมาแค่ฟาร์ม ฟาร์มเหล็กเฉยๆผมไม่ได้เอามันไป พี พี กับตัวอะไรนะฮะเอ้ย ผิดเครื่อง kibble ของเจ้าดิวโลนะทุกคน ดิวโลเนี่ยตัว D D I D D D อะไรวะแป๊บนึง อันนี้ปะวะ ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน มาทุกคนหลังจากที่ผมไปดูในเว็บมาแล้วนะก็คือมันคืออันนี้นั่นเองนะครับอ่ะ อันนี้ไอ้ของที่มันชอบกินแล้วสิ่งต่อไปห้ามลืมก็คือยาคูณสิบนะครับ สิ่งนี้ลืมไม่ได้เลยนะเอ้ยเดี๋ยวนะ คนละเมล็ดกันไอชิบหายกูจะปลูกฝรั่งแล้วกูไปปลูกเหี้ยอะไรอีกวะนะ โอ้ โห โหโห เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมขอมุ่นอยู่กับสวนผมก่อนเนี่ยตอนเนี้ย อ๋อแล้ววิกแล้วเก็บอันนี้อยู่อ่าไอชิบหายเดี๋ยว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 ก่อนที่มันอย่าเพิ่งโตเป็นต้นกล้านะฮะ แต่ว่าตอนนี้คือเอาไปเปลี่ยนเมล็ดก่อนไอชิบหาย โอเคหวังว่ามันยังไม่ทันโตนะโอเคยัง ใส่ได้ไหม เดี๋ยวผมขอทำลายทิ้งก่อนนะ แป๊บเดียวทุกคน โอ้ยจับบ้ากระมังขัดแตก คือกูจะได้ไปจับ ไอ้แองคีโร่ไหมเนี่ยกูมุ่นอยู่กับสวนของกูเป็นร้อยล้านกว่าชาติแล้วเนี่ย อ่ะอันนี้ยังโดนอยู่ เออใส่ไป คุณจีใส่ไปด้วยโอเค แค่นี้เราก็จะออกเดินทางไปจับกันเลยนะฮะ ขอเลเวลสักร้อยห้าสิบขึ้นไปเนาะสัตว์พวกนี้น่ะ ใช่ครับและตัวที่เราจะขี่ในวันนี้ก็คือเจ้าอาเจนนั่นเองครับ ดูเฉยๆนะ เดี๋ยวมา กระตุกแบบนี้นี่แบบ คือไว้ใจยากมากถ้ามันจะกระตุกแบบนี้นะ เออกันเกมเด้งไว้ก่อน ไป ลุยเลย อาเจนก็เป็นอีกสิ่งนี้ ขอเบาเสียงหน่อย เออ คืออาเจนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่แบบว่า บินได้ค่อนข้างช้านะครับแต่ว่าถ้าเรื่องขนของเนี่ยเขาก็สามารถขนของได้นะ อี พี สุดท้ายนะ ก็เอ้ยเกม ARK เรามันไม่มี อี พี นี่หว่า เราจะทำไปเรื่อยๆนะคะเกม ARK มันจะไม่มีจุดจบของ อี พี ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเอาชีวิตรอดมาประมาณเอ่อยี่สิบวันแล้วนะครับวันนี้ก็วันที่ยี่สิบกับการเอาชีวิตรอดเนาะ ซึ่งแองคิโลนะเราสามารถไป คีบเขามาแล้วก็เอามาจับที่บ้านได้เลยนะครับ คือเราไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเราสามารถคีบเขามาแล้วก็มาจับที่บ้านได้ กิฟฟิน หูสี่สิบห้า เชื่อทำไมเวลน้อยจังวะพวกนี้ ให้ตายเหรอเวลน้อยเกินเกินแล้วมั้งพวกเองเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดแองคิโรมัน อ๋อเออผมลองไปหายอดเขาดู คือกิฟฟินเนี่ยตอนนี้ผมสามารถจับได้ทุกเลเวลเลยนะเพราะเราเลเวลร้อยแล้วไง นี่ไง อุ้ยแต่ว่าตัวนี้สีสวยนะแต่ ไอ้นี่เกินไงคือแบบว่าเวลมันน้อยเกินไปไงมันไม่มันไม่ตรงสเปคอืม คือการที่เราจะสู้กับกิฟฟินเราเราเรายืนเฉยๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็ตีเขาได้เห็นปะ คือมันไม่ต้องมีอะไรเลยก็เราแค่ยืนเฉยๆแล้วก็ตีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวมันก็วิ่งมาโดน damage เนี่ยแล้วมันก็ตายไปเอง คือแบบ คือถ้าเจอกีก้าเราจะเก็บไว้จับนะฮะ แต่ผมคิดว่าคงเราคงไม่เจอมันหรอกนะ นกยักษ์เนี่ยถ้าผมจะจับนะผมขอเลเวลสี่ร้อยขึ้นไปนะ ใช่เพราะว่าเราต้องใช้มันในการไปจับไททานโนซอรัสอีกนะ ใช่ผมเราจะเราจะจับไททันกันนะฮะ อ่าพอจับไททันแล้วก็ผมจะเล่นไปเรื่อยเปื่อยเลย คือตอนนี้คือผมไม่รู้ว่าเราจะจำเกมอะไรดีอ่ะ คือถ้ามันมีแต่เกม ARK มันผมกลัวว่าทุกคนจะเบื่อกันนะดิประเด็น คงไม่หรอกใช่ไหมทุกคนนะเออเกม ARK เป็นเกมสนุกจะตายใครจะมาบงมาเบื่ออะไรกันแล้ว ร้อยห้า อีกตัวนึงอีกตัวนึงขออีกตัวขออีกตัว หกสิบ เฮ้ยแล้วไอ้คิโลไม่หายหัวไปไหนวะ ไปนึงขอ ผมขอตัวหาก่อน โอ้โห ตรงนี้ มาตรงนี้ทีไรผมรู้สึกใจคอไม่ดีทุกทีเลย ไม่รู้เป็นอะไร อุ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ยอุ้ย ว้าว ดูเลขคือแล้วสองร้อยยี่สิบห้า ก็เยอะนะ แต่ว่า เรามาหาแองคิโลนะฮะ ไหนวะ แมงป่องลอยได้ ว้าว เฮ้ย โอ้โห เชี่ยทำไมสัตว์บนเขาเวลเยอะกันจังวะ ว้ายเฮ้ยเฮ้ยแม่งเกิดต่อหน้ากูเลย ก็มาเด้ก็มาเด้กลัวที่ไหนเอ้ากิฟฟิน ก็ก็มาเด้ตายหาแล้วสองตัววิธีเล็ก ฮะ โอเค โอเคเปลี่ยนตัวไอตัวเวลสามร้อยเราจะเปลี่ยนมาจากเวลสามร้อยเก้าสิบ อ๋อทำไมเจอแต่เวลเยอะกันจังเลยว่าแถวนี้มันเป็นอะไรล่ะเนี่ย โอ้โห แต่กริฟฟินนี่คือเวลน้อยเหมือนเดิมนะ เออกริฟฟินเนี่ยเวลเยอะๆนี่หากับเขายากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าทีเล็กสามร้อยเก้าสิบนะเมื่อกี้อ่ะคือแบบ โอ้ amazing แต่ว่าตอนนี้ผมขอตัวหาแองคิโลก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมหามาสักพักแล้วนะ คือแบบไม่เจอเลยสักตัวเนี่ยแล้วเสียงหายไปไหนวะแป๊บหนึ่ง แป๊บนึง เดี๋ยวเบาเสียงเกมหน่อย ผมเปิด สักประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยคือตอนนี้คือผมหาอีแองคิโลเนี่ยเวลสูงสูงนี่ไม่เจอเลยอ่ะ เจอแต่เวลกิ๊กก๊อก อุ้ยร้อยสามห้าได้อยู่นะ แต่ว่ามันน่าจะต้องมีตัวที่ว่าสูงกว่านี้สิ คือผมมั่นใจว่าแองคิโลมันไม่มีทางที่มันจะเวลน้อยขนาดนั้นอ่ะเพราะว่าตอนที่เราไม่จับนะโอ้โห เลเวลแบบสุดยอดมาก อุ้ยเจอแล้ว ร้อยยี่สิบอ๋อ จะบ้าตาย คือแต่ละตัวเวลแบบน้อยมากร้อยห้าสิบนี่ยังไม่ถึงเกณฑ์เลยอะอุ้ย อุ้ยอุ้ยสามร้อยสามร้อยไปแล้วกู อ๋อคือคือคือกูต้องเปิดคลิปแบบนี้ก่อนใช่ไหมกูถึงจะเจอเนี่ย เออคลิปมาคลิปมาเออ ขามุย สามร้อยหกสิบครับผม คือผมต้องเปิดคลิปแบบนี้ใช่ไหมผมถึงจะเจอโอเคมีสูตรหาละ ฮะ ทุกคน ผมเจอ Quetzal อีกแล้ว นี่เจอหลายคลิปติดแล้วนะเนี่ย Quetzal อะ แต่ตัวนี้เวลน้อยอ่ะตัวนี้เวลหกสิบ คือ Quetzal ตัวนี้คือผมเจอสามคลิปติดต่อกันแล้วอ่ะเอ้ย ใช่ไหม ผมว่าน่าจะหลายคลิปแล้วอ่ะที่เจอ Quetzal อ่ะ คือเจอหลายคลิปมาก โทษทีว่ะแกมาผิด อี พี แต่พอถึง อี พี จับมึงเมื่อไหร่นะ กูจับแน่ ไปทุกคนเราจะกลับไปที่บ้านเพราะเราจะเอามันไปยิงให้สลบที่บ้านนะเพราะที่บ้านเราเนี่ย แน่นอนครับมันต้องปลอดภัยกว่าแถวๆนี้อยู่แล้ว ใช่ไหมอังคิโล ไป เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมถึงบ้านเลยแล้วกันเนาะ โอโอเคทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วแองคิโลผมก็ทำการปล่อย เดี๋ยวผมขอตั้ง ที่เรียกเป็น attack target ก่อนนะสไปโนด้วย attack target เอาไว้นะหนูเดี๋ยวมึงไปกัดเธอละนะเดี๋ยวมึงไปกัดแองคิโลกูตายนี่กูทำไงวะเนี่ย ซื้อแองคิโลของเราครับนั่นครับผมเอ้าแล้วแล้วมันเดินไปติดบั๊ก นี่ครับ เพศผู้นะตัวนี้แสดงว่าเวลสองร้อยสี่สิบนะคือเพศเมียนะ ว้าววันนี้วันอะไรครับเนี่ย ขออนุญาตเอาไฟเบอร์ก่อนนะครับ เออแล้วแต้มซื้ออ่านล่ะ ชิบหาย กูลืมนึกไปเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวอามเดี๋ยวเรา craft เองเอ้ยทุย เดี๋ยวอานเนี่ยเดี๋ยวผม craft เองก็ได้ไม่รู้ว่า craft ได้หรือเปล่านะ แต่ว่าผมมั่นใจว่าเหล็กเราน่าจะพอนะ มั้ง ไม่เป็นไรแองคิโลเราไม่ต้องเอาอานมา stack สูงๆก็ได้เพราะว่าเราแค่เอามันไปขุดเหล็กแค่นี้ก็ได้แล้ว เอาอะไรมากมาย แค่ขุดเหล็กแค่เนี้ยเอามันไปขุดเหล็กแล้วก็เอาเหล็กมาเผาแค่เนี้ยคือหน้าที่ของแองคิโลเรา ใช่คือหน้าคือคือหน้าที่มันมีแค่นั้นจริงนะ ไอที่จับมาเพราะอยากได้เหล็กนั่นแหละฮะ ไป ดาดาดิดาดา ต่อเลยฮะ นี่ทุกคน เยอะเหมือนกัน เอ้ยอามังกูคราฟได้ปะเนี่ย เฮ้ย พอดีครับคราฟได้ โอเค ถ้าคราฟได้เราก็ไม่มีปัญหาครับผม จะไปขี่พาราซอลทำไม ไม่ได้จะขี่ กูจะเอาอุนจิ เออ อาเจน อาจารย์นี่แกได้ แกจะได้ทำงานที่ เป็นลูกผู้ชายมากกว่านี้นะ เราดูกันว่าไปไหนกันอุนจิมั่งนะครับทุก โอ้ย ทุกคนผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ โอเคแล้วจากนี้เราจะรอถึงช่วงตอนกลางคืนนะ เราจะไปยิงเจ้าแองคิโลให้สลบกัน แต่ขอไปดูก่อนว่าค่าสลบนั้นเท่าไหร่นะฮะ ผมขอไปดูก่อนว่าค่าสลบมันเท่าไหร่ แองคิโล ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ อยู่นี่ โอ้ เก้าพันสี่เอง น้อยน้อย อันนี้ถือว่าน้อยมาก แต่ว่าก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ เดี๋ยวว่าแกจะว่าใช่ไหมจะจะจะฆ่าแกให้ตายอ่ะ ผมว่าเราจะเอาไอ้นั่นสักหน่อยอ่ะ เราจะคราฟเตียงนะ พอตื่นเช้ามาปุ๊บจะได้ยิงมันเลย ขอหนังหน่อย หนังเราสักยี่สิบ เพราะเตียงนั้นใช้หนังยี่สิบ ไฟเบอร์ ไฟเบอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไฟเบอร์สิบห้า ถามจริงเหรอ ไฟเบอร์กูมีห้าพันแปดกว่าแล้วเหรอ คือตอนนี้คือไฟเบอร์เนี่ยรวยมาก แต่เหล็กเนี่ย เหล็กมันเราไม่ควรจนขนาดนั้นอะ ถ้าเอาตรงๆนะ คือเหล็กเราอะ คือตามจริงเหล็กเราต้องมีเยอะกว่านี้นะ อันนั้นแบบมันก็จนเกินเหล็กอะ เหล็กเรามีน้อยอะ ไม่เป็นไร เราไม่ได้ขาดแคลนนะ แต่ก็ถือว่าน้อยอะ ไม่ได้ขาดแคลนแต่มันน้อยอะ มันแค่น้อยเฉยๆนะเหล็กเรา เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะหาของมาคราฟประตูนะ ประตูเบียร์มอสอะมาปิด ทางเข้าทางออกตรงนี้เอาไว้นะ เออ ทำแบบให้มันรู้ว่าเป็นอาณาเขตของบ้านเรานะ นี่แองคิโล ดูมันเดินดุกดิกดุกดิกเลย ว่าผมว่าถ้าเอาไปฟาร์มเหล็กน่าจะได้เหล็กค่อนข้างเยอะอยู่นะ เออ ผมรู้สึกรำคาญไอ้บ้าเนี่ยผมอยากฆ่ามันให้ตายนะแต่ไม่เอาอะ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ถึงช่วงกลางคืนเลยละกันเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะมานอนกันแล้วแต่ก่อนที่เราจะนอนนะครับเราขออนุญาต ออกไป save ก่อนนะเผื่อทีค่าอาหารมันจะไม่ลดนะครับนะ เราต้องออกไป save ก่อนนะเพราะเราต้อง safety เอาไว้นะ เผื่อที่เราจับมันไม่ได้อะไรประมาณนี้นะทุกคน save ใครจะ save อันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามก็ได้แต่ผมจะชอบ save อันที่หนึ่งมากกว่า นะฮะ มา จะได้จับแองคิโลแล้วเหล็กเราจะได้รวยๆสักทีเพราะช่วงนี้คือจนเหล็กมากเหล็กมีอยู่คือเล่นมาทั้งเกมเหล็กเรามีแค่ยี่สิบแบบมึงทำได้ยังไงวะ มา พอทำอะไรเสร็จแล้วก็ นอนในระยะที่มองเห็นเขานะ ป๊าบ นอนแล้วรอบนึง ถ้ามีให้นอนอีกรอบผมอาจจะนอนอีกรอบหนึ่งโอเค มา และตอนนี้นะครับแองคิโลอยู่ตรงนี้ก็ปากไปเลย คือมึงแค่จะไล่กูนี่มึงไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ เชื่อปะล่ะมันไม่มีวันได้มาถึงตัวแล้วเหรอแองคิโล อืม เห็นไหมผมบอกแล้วมันไม่ได้มันมันมาได้แค่แป๊บเดียวเอง แล้วคุณจะวิ่งลงน้ำทำไม โอเค นี่เป็นไงค่ะเหลือศูนย์ ให้มัน แบบ เก็บ ได้มาแล้วนะแองคิโลเวลห้าร้อยสามสิบเก้านะฮะ ว้าวก็ถือว่าเป็นเลเวลที่ดีเลยนะครับนะ แต่คือตอนนี้คือคือกูจะดีกับอะไรก่อน คือ คือเราต้องดีกับอะไรก่อนตอนเนี้ย หมายถึงผมอะนะ ใส่อูจิเข้าไปก่อน แองคิโล ไปเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปนอนก่อนนะฮะก่อนปิดคลิปเราจะเอาแองคิโลของเราไปเทือนก่อน ชิปหายแล้วกูนอนไปแล้วก่อนหน้านี้ อ๋อครับอ่านเขาก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอครับอ่านมันก่อนนะ แองคิโล ครับ อันนี้เป็นชุดขี้ดินนะ เสร็จยังเนี่ยเฮ้ย ไปมานานจัง โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะ ส่วน kibble ก็อย่างที่ทราบครับผม เราต้องเก็บเอาไว้ ตอนนั้นขอตัวไปหาแองคิโลก่อนแอง ทุกคนแองหาย อ๋อ น้องน้องก็อยู่นี่ นี่คือของขวัญจากพระเจ้า นี่เราจะมาดูค่า status ของเขากัน น้ำหนัก น้ำหนักหกร้อยเหรอ ทำไมน้ำหนักน้อยจัง โอ้ ทุกคนน้ำหนักน้อยอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะพาเขาไปขุดเหล็กกัน ไปทุกคน เราจะเอาน้องแองคิโลเอาไปขุดเหล็กกันก่อนเลย นะฮะ ไป ขึ้นไปเลยลูก แล้วมันเดินดุกดิกดุกดิกดุกดิกน่ารักชิบหายอ่ะ บอกไปเลย ไอ้บ้าเนี่ย โอเค ก่อนไปคลิปนะฮะ เราจะเอาเจ้าหมอนี่เอาไป ไปทุบเหล็กก่อน อาเจน เฮ้ลำบากอาเจนอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการคีบมันไป ที่จุดเดิมนะฮะ ก็คือจุดที่มีเหล็กเยอะๆ เราจะพามันไปขุดกัน ผมจะไม่มีวัน request ใหม่แน่นอน โหเลือดตั้งหนึ่งหมื่นนะทุกคน อี พี หน้านะฮะ อยากให้ผมจับตัวอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ อันโลก็ได้นะ เออ เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะ ว่าจะจับอันโลดีไหมนะ นี่ดูตรงนี้ทุกคน มี airdrop ด้วย โอ้ กัง แต่ว่าบอนโต้แถวนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เวลสามสิบอีกตัวนะ อยากรู้อยากเห็นอีกตัวนึงอีกตัวเจ็ดห้าเวลเขาไม่ค่อยน่าสนใจ แต่อีกไม่นานนะเราเราน่าจะได้ต้องเราน่าจะต้องจับบอนโต้เพิ่มอีกหนึ่งเพิ่มนะ เพราะว่าเบอร์รี่ดำอ่ะเราต้องใช้ในการ craft narcotic อีก แต่ว่าตอนนี้แองคิโล นี่จะเป็นเวลาเฉิดฉายสำหรับแก นี่แหละคือหน้าที่ของแองคิโลในตอนนี้ก็คือ เออ มันกับที่กูคิดไว้เลย เดี๋ยว ตอนนี้มันเป็น add target อยู่ เฮ้ย อ๋อ ผมจำได้ว่ามันทำบั๊กนี้ได้ ดูนะ ตีซูมกล้อง นี่ โอ้โห เหล็กโคตรเยอะ เออเนี่ย เราจะได้ตีเหล็กไม่กี่ก้อนนะ แค่ตีไม่กี่ก้อนก็ นี่ ดูเหล็ก ดูเหล็กทุกคน โอ้โห แป๊บเดียวห้าร้อยแล้วอะ โหดไม่โหดอ่ะ น่าบอกมันหวดแค่ทีเดียวนะ ดูนะทุกคนดูนะดูนะ อ่ะ ดูหินตรงนี้นะ หวดซุ่มบ้าโอ้โห ดูเลขทุกคน ว้าว ว้าวเลย ว้าวเลยกู นี่คือสูตรฟาร์มของที่ดีที่สุดนะของเกม Ark Survival อ๋อเจลงมา อาเจลงมา เออ หยุด แบกไปเลย ทุกคนดูสิ่งที่เราได้ดิ เหล็กแบบได้อย่างเยอะ ไปเจออโลพอดีเลย ถ้าเราจะจับอโลนะฮะ ผมแนะนำให้ทุกคนนะ เล็งจ่าฝูงเขาเป็นหลัก เพราะว่าจ่าฝูงเนี่ยจะเป็นตัวที่เวลเยอะที่สุด ตัวไหนอโลตัวไหนที่เวลเยอะที่สุด เขาจะได้รับตำแหน่งเป็นจ่าฝูงนั่นเองนะครับ เฮ้ย อี พี หน้า อี พี หน้าจับอโล โอเค นึกได้แล้ว อี พี หน้าเราจะจับอโลซอรัสกัน แต่ก่อนอื่นนะ ขอตัวไป ฟาร์มเจ้าลูกดอกยาสลบอันนั้นก่อนนะครับ พวกขาโน่ไปเดินดุ่มๆอะไรอยู่ตรงนั้นวะ เออไทรเซราทอปจะว่าไปผมเล่นมาตรงนี้ผมยังไม่มีไทรเซราทอปเทีย เออ เล่นมายังไงมึงยังไม่จับไทรเซราทอปวะ ไปแล้วเราจะควบแองคิโลกลับบ้าน ผมอาจจะไม่ได้จับไดโนเสาร์ให้หมดทุกตัวนะฮะ คือตัวไหนที่ผมเห็นว่าเออมันมีประโยชน์เราก็จะจับมันมานะฮะ ถึงแล้วทีนี้เตาเผาของเราจะได้ใช้สักที ต่อไปนี้จะไม่มีคำว่าจะไม่ได้ใช้เตาเผาอีกต่อไป แล้วดูเหล็กได้มาอย่างเยอะ โอ้โห สงสัยน่าจะต้องไปหาไม้เพิ่ม โอเคผมว่าเราน่าจะต้องจับดีเวอร์แล้วแหละฮะทุกคน คือผมว่าเราน่าจะต้องจับเจ้า เจ้าดีเวอร์เลยล่ะ เพราะว่าของตอนเนี้ย ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาแองคิโลไปจอดก่อน เดี๋ยวเราต้องจับบอตโต้เพิ่มด้วย มันมีอะไรให้ทำนะ ช่วงนี้เราจะเที่ยวไล่จับไดโนเสาร์ไปก่อนนะ ตัวไหนจับได้ก็จับนะ แต่ไม่ใช่ว่าเราเล่นเก็บมาแล้วเราไม่จับเลยเนอะ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้มันก็ไม่ได้อ่ะ โอ้ย อันนี้มันก็บดได้อีก ตอนนี้ต้นหมากมันของเรานะ มันสับปะหลังนะ ยังโตแค่นิดเดียว เฮ้ย รู้สึกสบายใจเลยอ่ะ แล้วอาเจกูไปบินทำเชี่ยอะไร ไปหาที่ลงไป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  นี่แองคิโล โอเคก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งที่จะไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ